สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับจุ๊บหัวจุก Channel อีกแล้วนะคะ นานๆเจอกันที่วันนี้มีเมนูเด็ดๆดีๆ นั่นก็คือสะไบนางนะคะ สะไบนางลวกจิ้มนะคะ กล้องเราก็เนาะทุกทีเลยค่ะ จะทำคลิปที่ไรมันเป็นอย่างนี้ทุกทีอ้าวไม่เป็นไรนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับจุ๊บหัวจุก Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาค่ะ มากินด้วยกันสำหรับเมนูสะไบนางลวกจิ้มนะคะมีน้ำจิ้มแจ่วนะคะนี่แจ่วพริกป่นนะคะ พริกป่นนะคะนะเห็นว่าเป็นอะไร พอดีมันราดไม่ได้นะคะ แล้วก็มีผัก มะระเอ่อถั่วพูนะคะ แล้วก็มะระ นี่ค่ะมะระ นี่คือสะไบนางนะคะสะไบนางเราซื้อมาจากแมคโครนะคะ เป็นแบบนี้ ขาวๆอย่างนี้นะคะเนี่ย ลองชิมดูก่อนเลย วันนี้สีสันอาจจะไม่เท่าไหร่นะ เพราะว่าเราไม่อยากไม่อยากราดน้ำจิ้มลงไปนะคะ นี่ค่ะจุ๊บหัวจุก Channel อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันเนาะ หืม มีผักของเรานะคะเนี่ย นี่คือผัก นี่ค่ะ ใส่กระมังมาเลยนะคะ มีคนกินผักนะน่า นะคะน่ะ นี่คือสะไบนางโอ้ย นี่ค่ะ นี่ผัก ก็มีผักสลัด ถั่วพูเหมือนเดิมนะคะ อาจจะดูดับๆสักหน่อยแล้วก็ไม่เห็นจุ๊บหัวจุก Channel อยู่นี่นะคะ พอดีเราขาตั้งกล้องเราอ่ะมันเป็นอะไรไม่รู้ ตั้งไกลไปก็ ไม่เท่าไหร่นะคะตั้งไกลก็มองไม่เห็นอีก โอเคค่ะ ยังไงก็ กดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจุ๊บหัวจุก Channel ด้วยนะคะ มาค่ะ มาชิมเลย ช้อนไม่ต้องเอาออก นี่ค่ะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วพริกป่นนะคะ อืม มาละ อือหือ แต่ว่าเรามีข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวที่เราซื้อมา สะไบนางหรือผ้าคีริ้วนะคะเนี่ย จะมีสองแบบเนาะ แบบดำๆแต่นี้ซื้อมาจากแมคโครนะคะ อยากกินนะคะ อืม สุดยอดไปเลย ผักสลัด อืมเผ็ด น้ำจิ้ม แล้วข้างบนมองไม่เห็น เข้ากันดี เดี๋ยวชิมให้ดูนะคะอีกคำหนึ่งพอเนาะ เผ็ดค่ะไม่ใช่อะไร <laughs> มะระในสวน ปลอดสารพิษ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้มันเผ็ดมากสู้ไม่ไหวนะคะสำหรับเดี๋ยวต้องขอตัวไปกินน้ำก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ไว้ติดตามคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ น้ำตาไหลเลย